วิทยาศาสตร์นะคะ ลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ลูกเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นการทบทวนสรุปเรื่องท้องฟ้าของเรา นักเรียนสังเกตดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะลูกดูตามเลยเขาให้นักเรียนเติมนำคำมาเติม มองดู ฝั่งทางซ้ายมือกับฝั่งทางขวามือนะคะ ลูกดู อันนี้เป็นเวลาอะไรคะ กลางวันหรือกลางคืน กลางวันเขียนไปเวลากลางวัน จะมองเห็นอะไรคะ มองเห็นตรงนี้คืออะไรคะ ดวงอาทิตย์ทุกวัน และมองเห็นอะไรคะ ดวงจันทร์บางวัน บางวันเราก็เห็นดวงจันทร์นะลูกมันจะเป็นลางๆอยู่นะคะ ลูกลางๆ เราไม่สามารถมองเห็น เราไม่เห็นอะไรคะ กลางวันเราไม่เห็นอะไรคะ ไม่เห็นดาว เราไม่สามารถมองเห็นดาวได้เนื่องจากแสงของแสงของอะไรคะ กลบแสงดาว แสงของอะไรคะ แสงของดวงอาทิตย์ เอาคำว่าดวงอาทิตย์ทำมาเติมทำให้เรามองไม่เห็นดาว คำไหนที่นักเรียนเขียนไม่ได้นักเรียนย้อนกลับไปดูหน้าที่เรียนผ่านมาแล้วนะคะลูก คำว่าดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นี่นักเรียนต้องเขียนได้แล้วนะคะลูก อันนี้เวลาเลยคะ เวลากลางคืนเราจะเห็นดวงอะไรคะ ดวงจันทร์และดาวเกือบทุกคืน แต่จะมองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรคะ กลางคืนมองไม่เห็นอะไร มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ อ่า ใส่ไป อ่า ดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ให้ขีดถูก ในช่วงเวลาให้ตรงกับภาพ เขาจะให้กลางวันกับกลางคืนมา ตอนนี้เราเล่นน้ำตกเป็นเวลาไหน ถ้ากลางวันก็ขีดถูกไป นะคะลูก ตรงกลางวันกับกลางคืน มองดูเองและทำเอง มีทั้งหมดหกข้อนะคะลูก มองดูภาพ แล้วขีดถูกกลางวันหรือกลางคืน อ่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม เขาบอกว่าบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน เราจะมองเห็นดวงจันทร์ ซึ่งมีแสงสีนวล และยังมีแสงระยิบระยับของดาวต่างๆบนท้องฟ้า อันนี้พูดถึงเวลากลางคืนนะคะลูก ดาวมีรูปร่างทรงกลมเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ซึ่งดาวต่างๆที่มองเห็นเป็นแสงระยิบระยับนั้น อยู่ไกลจากโลกของเรามาก ดาวบางดวงมีแสงนิ่งไม่กระพริบ เราเรียกว่าดาวเคราะห์ เช่น ดาวพุธ ดาวศุกร์ ส่วนดาวบางดวงมีแสงกระพริบระยิบระยับ เราเรียกว่าดาวฤกษ์ เช่น ดาวเหนือ ดาวไถ ดาวจระเข้ คนสมัยก่อนใช้ประโยชน์จากกลุ่มดาวในด้านต่างๆ เช่น ใช้ดาวเหนือในการหาทิศเหนือ ใช้กลุ่มดาวกางเขนใต้ในการหาทิศใต้ และใช้กลุ่มดาวจระเข้ในการบอกเวลาเป็นต้น ตอนนี้นักเรียนอ่านเสร็จแล้วให้นักเรียนตอบคำถาม อันนี้เป็นการอ่านวิเคราะห์แล้วก็เขียนนะคะลูก นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องได้ก็เป็นการอ่าน นักเรียนวิเคราะห์เนื้อเรื่องได้ว่าเนื้อเรื่องนี้พูดถึงอะไรนะคะ แล้วก็มาเขียน เขียนก็คือการตอบคำถามจากเรื่องนั่นเองนะคะลูก อ่าข้อที่หนึ่งดวงอาทิตย์จะเป็นดาวประเภทใดเพราะอะไร ดวงอาทิตย์ควร ครูนกอธิบายไปแล้วว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวอะไรคะ ดาวฤกษ์ นักเรียนก็ขีดไปตรงดาวฤกษ์ เพราะอะไรถึงเรียกว่าเป็นดาวฤกษ์ ดาวที่มีแสงในตัวเองเราเรียกว่าดาวฤกษ์ เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์จะเป็นประเภทดาวฤกษ์เพราะมีแสงในตัวเองอ่าเพราะมีแสงในตัวเอง ต่อไปข้อที่สองเราสามารถสังเกตความแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ ได้หรือไม่อย่างไร สังเกตได้ไหมคะ ได้ สังเกตได้ เพราะอะไรคะ ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์มีแสงในตัวเองอ่ะ เราสังเกตได้เพราะอะไรคะ ดาวฤกษ์มีแสงระยิบระยับ มีแสงเห็นไหมคะ ดาวเห็นไหมมีแสงระยิบระยับ เราเรียกว่าดาวฤกษ์ เขาเรียนเขียนตรงนี้เลยว่ามีแสงระยิบระยับ นักเรียนเขียนว่าดาวฤกษ์มีแสงระยิบระยับ ส่วนดาวเคราะห์ไม่มีแสงนะคะลูก ไม่มีแสง ต่อไปบนท้องฟ้ามีประโยชน์ต่อคนเราหรือไม่อย่างไร บนท้องฟ้ามีประโยชน์ไหมคะ ดาวบนท้องฟ้ามีประโยชน์ไหมคะ มี มีเพราะอะไรอ่ะตรงนี้มา มาเติม เพราะ ช่วยในการบอกทิศ อ่า ช่วยในการบอกทิศและช่วยในการบอกเวลา เช่น ดาวเหนือบอกทิศเหนือ ดาวกางเขนใต้บอกทิศใต้ แล้วก็ดาว จระเข้บอกเวลา มีประโยชน์เพราะช่วยในการบอกทิศและบอกเวลา อ่า ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ ตอบคำถาม ดวงอาทิตย์มีลักษณะยังไง ดวงอาทิตย์มีลักษณะคะ ทรง ทรงกลม นักเรียนเรียนเรื่อง นักเรียนเรียนเรื่องไอ ไอ ไอ ทรงนะคะ เรียนเรื่องทรงมาแล้ว ทรงกลม ทรงกรวย ทรงกระบอก นักเรียนคงจะเขียนคำได้นะคะ ทรงกลม นักเรียนเขียนว่าดวงอาทิตย์มีลักษณะทรงกลม ดวงจันทร์มีลักษณะทรงกลม ดาวก็มีลักษณะทรงกลมเหมือนกัน ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ดวงอาทิตย์มีแสงสว่างในตัว เอง ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง อ่า ต่อไปข้อห้า แสงของดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อคนเราอย่างไร แสงของดวงอาทิตย์อะไรคะ ให้แสงสว่างและความร้อน เติมตามนี้มาเลย ทำนะคะ ทำหน้าร้อยเจ็ดสิบ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจนถึงหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ทบทวนเรื่องท้องฟ้าของเรานะคะ วิทยาศาสตร์มีแค่นี้นะคะลูก